กลับเข้าสู่ Motoring on Air ในช่วง guru motoring นะคะ ช่วงนี้เรามีสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับคุณจินตนาอุดมทรัพย์นะคะผู้จัดการด้านการค้าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดกับแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่อ๋องสวัสดีครับรบกวนเวลาวันเสาร์หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอยินดีมากค่ะก่อนอื่นค่ะต้องตรุษจีนนะคะซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวดไช้กับผู้จัดรายการแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
วันก่อน ครับ โอ้ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันก่อนเพิ่งแถลงข่าวไปครับพี่อ๋องครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จริงๆแถลงนโยบายด้วยตั้งแต่กลางเดือนนะคะจนถึง
ค่ะ
เมื่อวันที่สามสิบแล้วก็มีการเชิญนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนหลายๆแขนงนะคะมาฟังนโยบายของยามาฮ่าในปีนี้ค่ะ
ครับปีนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอให้ผู้บริโภคชาวไทยบ้างครับพี่อ๋องครับ
ค่ะ
ค่ะจริงๆเรื่องของ ตัวสินค้าแล้วก็เรื่องของกิจกรรมนะคะและเรื่องของหลายๆส่วนเนี่ยก็มีการเตรียมการทุกๆปีนะคะต้นปีก็มีการเรียนให้ท่านผู้จดหมายทราบแล้วก็ทางสื่อมวลชนทราบนะคะปีนี้เนี่ยเรามองในระยะยาวประมาณไม่เรียกว่าระยะกลางแล้วกันค่ะสามปีฮะจากปีสิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยยามาฮ่ามองยังไงนะคะก็มีการแถลงตัวเลขไปแล้วแต่ส่วนปีนี้นะคะที่เริ่มต้นไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะก็เรามองว่า
ค่ะ
ยามาฮ่า จะมีการ มีแคมเปญใหญ่แล้วกันนะคะเพราะว่าเราครบรอบห้าสิบปีในปีนี้ด้วยนะคะ
อืม
แคมเปญที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างภาพลักษณ์หรือว่า branding ของยามาฮ่าเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเราทำมาตั้งแต่ปีศูนย์สามนะคะเรื่อง Switch Campaign อย่างว่าทุกคนคงจำได้แล้วก็ได้เคยมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะปีนี้จะเป็นปีที่เราครบห้าสิบปีแล้วก็จะใช้สโลแกนใหม่นะคะเรียกว่า
ครับ
Yamaha Rev Your Heart หรือภาษาไทยเรียกว่า เร่งชีวิตให้เร้าใจนะคะ Rev แปลว่าการบิดให้สุดนะคะ
อืม
Yamaha ก็จะนำสินค้าที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมีฟีเจอร์ใหม่ๆแล้วก็มารองรับตลาดไม่ว่าจะเป็นออโต้นะคะหรือรถที่มีเกียร์หรือรถสปอร์ตที่มีเทรนด์ที่จะเพิ่มขึ้นในปีนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะจริงๆก็มีเรียกว่าทั้งเทคโนโลยีของสินค้าทั้งดีไซน์ที่โดนใจแล้วก็ทั้งฟีเจอร์ต่างๆที่ ให้ความประหยัดนะคะให้ความ ให้คุณคุ้มค่าและกันในการที่จะเป็นเจ้าของรถยามาฮ่าในปีนี้ค่ะ
ครับ พี่อ๋องครับโอเคตะกี้ก็พูดมามีรถสายพานรถครอบครัวแบบมีเกียร์ รวมถึงพวกรถสปอร์ต อ่าแรงๆ
ค่ะ
เทรนด์ของปีนี้ครับมันคนเขาโฟกัสไปที่ที่ตัวไหนมาโอเคแหละรถครอบครัวมันอาจจะยังเป็นเป็นพื้นฐานอยู่สำหรับบ้านๆทั่วไปแต่ในตัวความนิยมของรถสายพานเองเนี่ยมันมัน
ค่ะ
มันอิ่มหรือยังหรือมันจะไปได้อีกนะครับรวมถึงรถสปอร์ตรถบิ๊กไบค์ครับพี่พี่อ๋องรบกวนแจงเป็นเป็นทีละกลุ่มทีละกลุ่ม
ค่ะ คือรถรถที่รถไฟฟ้าหรือรถที่พูดถึงว่ารถอ่ามีเกียร์แล้วกันนะคะแต่รถ
ครับ
ค่ะ
ที่เป็นออโต้เราจะแบ่งแยกนี้นะคะว่าถ้ารถออโต้นั่นคือรถที่ตอนนี้ที่มีอยู่เช่นฟีโน่ฟิลาโน่ของเรา เจ ที เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะคะก็เป็นก็จะแบ่งว่าเรื่องของรถที่ออโต้นี่ก็จะเป็นส่วนเป็น basic นะคะกลุ่มแฟชั่นเราคิดว่ากลุ่มนี้ก็ยังใหญ่อยู่ในปีนี้ถ้าเป็นรถออโต้นะคะ
อืม
แต่ว่า segment ของอ่าอ่ากลุ่มรถที่คนที่ใช้รถเนี่ยก็จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปในในรูปแบบอื่นๆที่จะมีนำออกตลาดนะคะหมายว่าเรียกว่า
ครับ
basic จะน้อยลงนิดนึงแต่ก็จะมี รถตัวใหม่ๆนะคะดีไซน์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเมื่อเพื่อให้เขาอัปเกรดตัวเองขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เห็นอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วผ่านมานะคะ
ครับ
ก็มีการเตรียมการมาประมาณสักสามปีค่ะในเรื่องของรถรุ่นใหม่ๆสำหรับปีนี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นรถที่มีเกียร์นะคะก็จะรวมทั้งทั้งรถที่เป็นรถใช้งานนะคะเช่น Spark ร้อยสิบห้า ไอ ของเรานะคะก็ตลาดตรงนี้ก็ยังโตไม่ให้โตก็ยังมีส่วนเป็น
ครับ
majority อยู่หรือว่ามากอยู่นะคะก็เช่นเดียวกับออโต้มันก็จะเห็นว่าพฤติกรรมของคนที่ใช้ basic เนี่ยก็จะ ขยับตัวเองขึ้นมาใช้รถที่ที่มีฟีเจอร์ มากขึ้นสมรรถนะสูงขึ้น ซี ซี มากขึ้นนะคะอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เรามองแล้วเราก็เตรียมสินค้าที่จะมาตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ด้วยตรงนี้ค่ะ
ครับพี่
ก็เรียกว่า majority basic ยังอยู่แต่ว่าในไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือมีเกียร์เนี่ยหรือว่าสปอร์ตก็จะมีจะมีการเติบโตของรถที่ มีพรีเมียมมากขึ้นมี added value ของสินค้ามากขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นรถที่ราคามากขึ้นกว่านิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับหลังๆผมเห็นกิจกรรมหรือว่าทิศทางการสื่อสารเราเนี่ยเน้นไปที่พวกพวกรถรถครอบครัวรถรถมีเกียร์แล้วก็เรื่องความประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆก็เหมือนที่เรียนคือน้องพูดถูกเพราะว่ากิจกรรมของยามาฮ่าในเรื่องของปีที่ผ่านมานะคะนอกจากออโต้แล้วเนี่ยเรามาเรามีตัวรถที่เป็นเราเรียกว่ารถที่ประหยัดมากๆคุ้มค่ามากๆคือ Spark สิบห้า ไอ
อืม
เปิดตัวตั้งแต่ปลายปีสิบสองนะคะทั้งปีสิบสามที่ผ่านมาเนี่ยเราทำกิจกรรม Below the Line เยอะมาก
ครับ
เขาต้องการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องของ ประโยชน์ของรถตัวนี้นะคะให้ผู้ใช้ทราบว่าประหยัดยังไงคุ้มค่ายังไงคงทนยังไงก็มีการทำกิจกรรมเนี่ยเรียกว่า หกเดือน หกเดือนปีที่แล้วครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ลง Below the Line ร่วมกับผู้จำหน่ายทั่วประเทศเนี่ย ประมาณพันกว่าครั้ง พันห้าร้อย กว่าครั้งนะคะก็เป็นการที่เราทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างถึงเรื่องของให้ลูกค้ารับทราบเรื่องของสินค้าของเราก็ได้ market share ในเรื่องของตัว รถที่มีเกียร์เนี่ยขึ้นมาเพิ่มเป็นสองเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เราคิดว่าตลาดตรงนี้ยังเป็นตลาดที่เราสามารถเติบโตได้เยอะจะเห็นว่ากิจกรรมที่เน้น Below the Line และยิ่งตอนนี้นะคะก็คนก็ต้องต้องการความประหยัดใช่ไหมรถใช้งานเยอะในในนะคะในภาค แต่ละภาคทั่วประเทศนะคะลงถึงคนที่ใช้งานจริงๆ
ครับ
ที่เราเข้าไปเข้าไปสัมผัสเขาแล้วก็นำเสนอสินค้าตรงนี้
ค่ะ
อืม
ก็ได้ผลได้ดีทีเดียวอะค่ะ
ก็สรุปพวก Spark อะไรพวกนี้ก็เป็นรถที่ทำยอดขายเหมือนกันนะครับเน้น
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะก็เป็นรถ
กิจกรรมต่างจังหวัด
M M รถมีเกียร์ที่ที่อ่าเป็นรถของยามาฮ่าที่เราทำตลาดอย่างต่อเนื่อง
ครับ พี่อ๋องอีกนิดนึงครับเห็นมี
ค่ะ
global model ปีที่แล้วท่านประธานใหญ่ที่ญี่ปุ่นแถลงไว้ว่าปีนี้จะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตไอ้เจ้าตัว global model ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
แสดงว่าจำเก่งมากนะคะตอนมอเตอร์โชว์ใช่ไหมที่ท่านมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีการพูดถึงปีนี้จะเห็นค่ะเร็วๆนี้ก็จะเห็นว่าเหมือนที่เรียนคือ Rev Your Heart สโลแกนใหม่นะคะหรือกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับตัวสินค้าที่ใหม่ๆด้วยก็จะเห็นเป็นอะไรที่ยามาฮ่าจะเป็นผู้นำในการที่จะนำตัวเนี้ยเข้ามาในเมืองไทยนะคะคงอุบไว้ก่อนแต่ก็เราก็ ส่งส่งออกแล้วกันนะคะ
ส่งออกด้วย
ค่ะ
ไปหลายๆที่
เป็นตัวตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ก็หาเป็นรถที่เหมือนที่บอกคือออโต้จะอัปเกรดขึ้นมานะคะก็จะเป็นตัวที่ที่ลูกค้าสามารถที่จะ
อืม
นะเปลี่ยนจากรุ่นที่ใช้อยู่อาจจะมาเป็นรุ่นนี้นะคะหรือว่า
ครับ
คนที่ไม่เคยใช้ออโต้อาจจะชอบรุ่นนี้ค่ะก็เป็นการที่เรามันมีกลุ่มลูกค้าอยู่ที่ที่เราศึกษามานะคะแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ ครับโอเคเรื่อง
ค่ะ
Product นี่พอจะเห็นภาพชัด
ค่ะ
สุดท้ายครับปิดท้ายนิดนึงเรื่องบริการหลังการขายเรื่องโชว์รูมศูนย์บริการเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะก็จริงๆ Yamaha ก็คำนึงถึงเรื่องของ ซี เอส ไอ นะคะ Customer Satisfaction เนี่ยไม่ใช่ขายรถอย่างเดียวแล้วก็พยายามให้ใจผู้จำหน่ายเนี่ยนอกจาก มีศูนย์เรียกว่ามีโชว์รูมที่ดีเช่น Yamaha Square นะคะตอนนี้เรามีอยู่ประมาณหกร้อยสี่สิบห้าแห่งทั่วประเทศนะคะ
โอ้หกร้อยสี่สิบกว่าแห่งแล้ว
ใช่ค่ะทุกจัง
ยามาสแควร์
ค่ะทุกจังหวัดทั่วอำเภอก็ว่าได้นะคะแต่ว่าก็จะมีเอ่อเขาเรียกมี
ค่ะ
มีจุดขายอื่นๆที่เราคิดว่าเราน่าจะไปนะอันนี้ก็เป็นการที่เราศึกษาในพื้นที่แล้วก็ แนะนำผู้จำหน่ายที่ให้ไปเปิดจุดขายเหล่านั้นเพื่อที่จะตอบสนองลูกค้าหรือลูกค้าสามารถซื้อรถยามาฮ่าได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
ก็มีเจ็ดร้อยเราเราคาดการณ์ว่าจะมีเจ็ดร้อยแห่ง ในปีสิบหกนะคะเรียกว่าก็จะเพิ่มขึ้นตามความเหมาะสมนะคะ
ครับ
ส่วนบริการหลังการขายก็เน้นค่ะเรื่อง สาม เอส ก็มีการ train ช่างคือปีนี้เรา เราก็บอกผู้จำหน่ายว่านอกจากตัวสินค้าดีแล้วนะคะเรื่องของโชว์รูมดีแล้วมี network ที่ดีการบริการหลังการขายนี่ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องมีการ train เรียกว่า สาม เอส ให้เข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะรถรถที่ใหม่ๆนะเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ต้อง train เพื่อให้ช่างของ dealer เนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกค้าหลังการขายได้
ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นการผลักดันอย่างครบวงจรนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
ก็ขอให้ได้ยอดขายตามที่ตั้งไว้นะครับตั้งไว้เท่าไหร่นะครับพี่อ๋องครับ
ปีนี้ก็ตั้ง market share ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ประมาณ สามแสนหกหมื่น คัน
สามแสนหกหมื่นคัน
อันนี้คือขั้นขั้นต่ำที่เราคิดว่าน่าจะเป็นนะคะอันนี้ก็ต้องคือตอนนี้ต้องดูสถานการณ์เป็นเป็นเรียกว่าเป็นไตรมาสหรือเป็นเดือนก็ว่าได้
ค่ะ อืม
นะคะก็ปรับกันไปนะคะถ้าเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
เราทำตลาดได้มากกว่านี้ก็คงจะมียอดขายที่ดี
ครับ
ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอเค ค่ะยังไงก็ตาม
ครับขอให้ถึงครับขอให้ได้ตามที่ตั้งใจครับ
ขอบพระคุณมาก <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงต้องขอขอบคุณนะคะคุณจินตนาอุดมทรัพย์นะคะผู้จัดการด้านการค้าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ครับ
นะคะ Motoring on Air ก็จะกลับมาเจอคุณผู้ชมได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ